ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพขณะที่หญิงวัย หกสิบหก ปีขี่รถพ่วงข้างอยู่บริเวณถนนสายทุ่งหลวงบ้านเขากูบตำบลอ่างทองอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีจากภาพเนี่ยจะมีชายอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาเลนซ้ายจากนั้นหันไปมองแล้วก็กลับรถทันทีพอกลับรถเสร็จปุ๊บขี่ตามหญิงวัย หกสิบหก ปีนี่เป็นหลักฐานครับที่ตำรวจภูธรทุ่งหลวงเนี่ยใช้ติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุ หลังจากผู้ก่อเหตุเนี่ยเขากลับรถขี่รถไปตามหญิงวัย หกสิบหก ปีเนี่ยหลังจากนั้นก็ไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์เป็นกระเป๋าสะพายแบบผ้า ภายในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็มีบัตรประชาชนของผู้เสียหายจากนั้นก็ขี่หลบหนีไปเลยครับ จากการไปสอบถามผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าขณะที่ตนเองเนี่ยขี่รถพ่วงข้างอยู่ที่บริเวณถนนสายทุ่งหลวงบ้านเขากูบช่วงถึงทางแยกไม่มีคนครับจังหวะนั้นปรากฏผู้ก่อเหตุขี่รถมาปาดหน้าแล้วก็ใช้มีดข่มขู่ให้ส่งกระเป๋าให้
ป้าก็ไม่นี่ป้าก็ ยกให้มันอย่างนี้เลย ขอโทรศัพท์คืนว่าไม่ให้
จังหวะนั้นด้วยความกลัวก็เลยยกกระเป๋าให้ไปทั้งใบด้านในเนี่ยบอกว่ามีทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็เงินสดพอผู้ก่อเหตุได้กระเป๋าไปแล้วปรากฏขับรถหนีไปเลยเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นหลังจากไปจับกุมผู้ก่อเหตุได้ทราบชื่อก็คือนายอรัญซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุให้การกับตำรวจแบบนี้บอกว่าที่ก่อเหตุไปเนี่ย
เอากระเป๋าเขาจะป้า
ตั้งใจจะหาเงินไปซื้อชุดนักเรียนให้กับลูกเพราะว่าใกล้จะเปิดภาคเรียนแล้ว
ป้าก็ไม่นี่ป้าก็ ยกให้มันอย่างนี้เลย ขอโทรศัพท์คืนว่าไม่ให้
แต่เงินที่มีอยู่เนี่ยไม่พอก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ครับ
อะไรอะเงินอะ
อ๋อซื้อชุดนักเรียนลูกสาวครับ
ไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกสาวเหรออ๋อคือไม่มีตังค์ใช่ไหม
โอ้ ตังค์ไม่พอครับ
อ๋อแล้วไม่ไปยืมคนอื่นเหรอมาก่อเหตุทำไม
เราก็ยืมแล้วครับ
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีครับมีข้อมูลจากพันตำรวจเอกเชิดชัยป้อชำนิผู้กำกับการสภ.ทุ่งหลวงบอกว่าจากการไปตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุเนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุเคยถูกจับในข้อหาครอบครองยาเสพติดแล้วก็ครั้งนี้ตอนที่ถูกจับได้เนี่ยพอไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าไปพบสารเสพติดด้วยนะครับแล้วก็เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนบรรยากาศใกล้วันเปิดภาคเรียนใหม่แล้วถ้าไปดูบรรยากาศแต่ละพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ตามร้านค้าปรากฏว่าขายดิบขายดีนะครับมีพ่อแม่ผู้ปกครองพานักเรียนเนี่ยไปซื้อเครื่องแบบนักเรียนในพื้นที่จำนวนมากอย่างภาพนี้คือที่จังหวัดชัยนาทครับแต่ละร้านเนี่ยมีผู้ปกครองพาลูกหลานออกมาเลือกซื้อเครื่องแบบนักเรียนเพื่อซื้อเตรียมไว้ในวันเปิดเทอมที่เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองสัปดาห์ ซึ่งในช่วงนี้แต่ละร้านบอกว่าได้มีการจัดโปรโมชั่นต่างๆเพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้าแล้วก็เป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง บางร้านบอกว่าปักชื่อฟรีด้วยนะครับชื่อนักเรียนนามสกุลแล้วก็เลขประจำตัวนักเรียนให้กับนักเรียนทุกคนฟรีทุกตัวเพื่อเป็นโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายให้กับผู้ปกครองมาซื้อเพิ่มมากขึ้นครับ